ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้นะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC ทุกท่านฮะต้องขออภัยด้วยนิดนึงนะเนื่องจากเกิดปัญหาทางเทคนิคฮะแหมดันมาแบบ นั่นอากาศมันร้อนมากครับที่นี่นะครับก็เป็นในรอบแรกของไทยนะที่เจอกับกัมพูชาในอีเวนต์3นะครับก็ก่อนอื่นผมขอประกาศรายชื่อของนักกีฬาก่อนนะฮะก็จะมีนางสาวกัญญารัตน์พับวังกับน้องไหมนะแล้วก็นางสาวเกศินี โปยิ้มน้องเกดแล้วก็นางสาวพรภารินแป้นทองน้องแจมนางสาวจิรพรภารศรีน้องขมนางสาวสุวรรณาเพชรสมรน้องแพรวานะครับแล้วก็นางสาวเยาวรัตน์ใจซื่อน้องตานะฮะ แล้วก็นางสาวจุจิตรานวสิมาน้องปิ่นนะฮะและนางสาวพิมพิมามุ่งสู่เพลงนะฮะน่าจะเป็นตัวสำรองนะครับ ก็อีเวนต์3นี้ ก็ในครึ่งแรกนะครับ10 นาทีนะครับ ก็จะเล่นทุกท่านะฮะนักกีฬาแต่ละคนต้องเล่นให้ครบ6ท่านะครับก็จะมีลูกหลังเท้าลูกแปรลูกเข่าลูกตบลูกส้นฮะแล้วก็สุดท้ายเป็นลูกข้างเท้าด้านนอกนั่นเองฮะ ตีให้ครบ คนหนึ่งอ่ะ ครบ6ท่า1แต้มนะครับแล้วส่งต่อไปให้กับอีกคนหนึ่งนะครับใน6คนนี้เท่ากับว่าในรอบหนึ่งเราจะเก็บ6แต้มนะฮะจากการที่ผมได้สอบถามจากโค้ชแล้วเนี่ยฝึกซ้อมมาได้หมด ประมาณ300คะแนนเนี่ย2รอบนะฮะรอบละ150คะแนนนะฮะก็ต้องดูว่าจะทำได้หรือเปล่าฮะ ก็ยังไงฝาก เป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาตะกร้อชินลงหญิงด้วยนะฮะ นี่ฮะอย่างนี้ฮะต้องเตะทั้งหมด5 6ท่าให้ครบและส่งต่อให้กับผู้เล่นต่อไปนะครับ นี่ฮะ อย่างนี้ถึงได้แต้มนะฮะ6ท่าแล้วก็จะได้ point ได้แต้ม ต่อไปเรื่อยๆครับต่อไปเรื่อยๆฮะอย่าหยุดจ้าต้องเร่ง speed นิดนึงฮะ เหรียญนี้เราหวังปักธงไว้คือต้องเหรียญทองเท่านั้นฮะ เวลายังเหลืออีก7นาที24นาทีครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่46นะฮะ ได้อยู่ได้อยู่หนึ่งแต้มแล้วมาไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเบอร์หนึ่งจ๋าไปไปไปลูกนี้เอาได้หนึ่งแต้มครับต่อครับเบอร์สองหกท่าอีกหนึ่งแต้ม เบอร์สามครับ หนึ่งสองสี่ไอ้หกโอไม่ได้ครับต้องส่งต่อไปฮะ จังหวะที่สมมตินักกีฬาเล่นท่าไหน อยู่ที่ท่าสี่แล้วลูกตกพื้นก็ต้องคนที่ทำตกเนี่ยต้องโยน ให้กับผู้เล่นคู่ฝั่งตรงข้ามนะฮะแล้วก็เล่นท่ามนุษย์เล่นท่าที่สี่ไว้ก็ต่อด้วยท่าที่ห้าต่อได้เลยนะครับผมจนครบหกท่าและจะได้หนึ่งแต้ม
เดี๋ยวผมลงไปนู้นก่อน กดสกอร์เองด้วยนะ
เท่าไหร่แล้ววันนี้
กดให้61ละ
มาต่อกันครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่61 62เวลายังเหลืออีก6นาทีนะครับ63ไปไปไป64เอาครับคนที่6 65 66 67 68 69ไปเรื่อยๆครับน้องจ๋า70 71 72 73โอ้74 75ตอนนี้เวลาก็ยังเหลืออีก5นาที15วินาทีนะฮะ นี่คือในรอบแรกนะครับ เราต้องตีสกอร์ให้บ้าไว้ก่อนฮะ ในรอบชิงเหรียญทองนี่ประมาณช่วงบ่าย2 โมงนะฮะ ในรอบแรกแบบเป็นการจัดลำดับนะครับใครเตะได้สูงสุดก็อยู่อันดับที่1ใคร ก็เตะรองลงมาก็อยู่อันดับที่2 3 4ไล่ลำดับไปนะฮะ85แล้วฮะตอนนี้ อย่าหยุดครับ88 89ในรอบนี้โค้ชบอกว่าต้องทำให้ได้150คะแนนนะฮะ ก็ต้องดูว่าจะทำได้ไหมยังเหลือเวลาอีก4นาที24วินาทีน่าจะได้อยู่ฮะ เอาครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆจ้ะไทยจ๋าไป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 อย่าหยุดนะจ๊ะขอบอก อย่าหยุดไปเรื่อยๆ96นะครับ ไปฮะ97 98ไอ้นี่ตกใหม่ฮะต้องเล่นท่า98 99 100เอาครับ เวลายังเหลืออีก3นาที44วินาทีนะครับ ก็น่าจะทำได้อยู่นะอีก50แต้มนะฮะ ไปไปครับไปครับในรอบหนึ่งก็จะกับ ครบรอบหนึ่งจะกลับได้6แต้มนะฮะเอาง่ายๆนะฮะ1คน1แต้มนะครับ โอ้เราฝึกซ้อมมาดีฮะ ไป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 เรื่อยๆจ้าอย่าหยุดจ้า อย่าหยุดนะจ้าขอบอก109แล้วครับ110แล้ว ยังได้อยู่นะครับ โอ้ย111ครับ112 113 114 115เอาละ ไปเรื่อยๆครับ116นี่ลูกนี้ตกต้องเล่นต่อฮะลูกที่ ท่าไหนนะครับต่อท่านั้นฮะ115 116ในรอบแรกก็ถือว่าเป็นการจัดลำดับนะครับยังไม่ได้รอบชิงนะฮะรอบชิงก็จะเป็นรอบช่วงบ่าย2 โมงตรงฮะ ในอีเวนต์3ของตะกร้อชินลงหญิงนะฮะ ตอนนี้สกอร์ไปที่โอ้โห120แล้วครับ121 122 123เวลายังเหลืออีก2นาที15วินาทีครับ124ไปฮะอย่าหยุดจ้ะโอ้ฝั่งของเรานี่ยังอยู่ที่สกอร์71แต้มฮะ ไม่ใช่โทษทีของกัมพูชานะครับ เอ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้ย เอาละ ของเราเป็นคู่แรกนะฮะในอีเวนต์นี้นะครับก็ยังมี อีกคู่หนึ่งระหว่างทีม มาเลเซียกับทีม เมียนมา โอ้แป๊บเดียวครับ132นะฮะ33แล้ว34 134ได้อยู่นะ150น่าจะทำได้นะครับ เวลายังเหลืออีก1นาที23วินาทีฮะ137ไปเรื่อยๆครับ138 139 140โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆอย่าหยุดจ้าเขาบอกอย่าหยุดที่ปลายทางนะจ๊ะ นักกีฬาจ๋าไปเรื่อยๆฮะมีอะไรใส่ไปให้หมดครับตอนนี้ เอาฮะไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆฮะ145อีก5คะแนนครับขออีก5คะแนนตีแต่150ไว้ก่อนครับเวลายังเหลืออีก51วินาทีครับไปครับ โอ้กดไม่ทันฮะสกอร์ของผมโอ้โหดูไปด้วยกดไปด้วยฮะโอ้โห โอ้ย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  อีกแต้มเดียวก็150แล้วจ้าโอ้ยเอาละฮะโอ้ดีฮะ151ไปเรื่อยๆอย่าหยุด ไปหยุดที่156ไปเลย โอ้ตายผมก็กดสกอร์เกินนะ154 155ยังเหลือเวลาอีก20วินาทียังทำได้ครับ160หรือเปล่า ต้องมารุ้นนะเฮ้ยน่าจะได้นะ ไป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  เออ เออเออ โอ้ย76วินาทีแล้วอีกแต้มเดียวอีกแต้มเดียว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 160 110โอเค โอ้ย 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 ทำได้นะครับโอ้โหใน10นาทีนี้นะ ทำ161คะแนนนะครับ ใน เซตแรกนะครับ โอ้ขณะเดียวกันของฝั่งกัมพูชาทำในเซตแรกอยู่ที่96คะแนนครับโอ้อย่างนี้นี่โอ้โห ไม่เหนื่อยฮะในเซต2อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะใครดูช่องทาง YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะมีน้องเกดน้องแจมน้องขมน้องแพรวาน้องตาลฮะ น้องปิดน่าจะตัวสำรองนะ แล้วก็น้องพลอยด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอ้ ต้องขอแป๊บนึงก็ต้องเมื่อกี้ไปสอบถามโค้ชมาแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยอีเวนต์เนี่ยน้องเขาจะสลับตัวผู้เล่นกันนิดนึงเบอร์หนึ่งเนี่ยที่ใส่เบอร์หนึ่งเสื้อเบอร์หนึ่งเนี่ยจะเป็นน้องผมนะฮะกีฬาพรภาราศีเบอร์สองจะเป็น
เป็นไงจ๊ะ
น้องเกดนะครับเกษณีโปยิ้มเบอร์สามเป็นน้องตาลนะฮะเยาวรัตน์ใจซื่อเบอร์สี่เป็นน้องแพรวานะครับสุวรรณาเพชรสมรเบอร์ห้าเป็นน้องแจมนะฮะพรไพลินแป้นทองและเบอร์หกเป็นน้องไหมฮะกัญญารัตน์ ธรรมวังกลำ โอเคครับ มาลุ้นในเซตที่2ครับตอนนี้สกอร์ของเราทำอยู่ที่161ครับส่วนของเจ้าภาพทำอยู่ที่96ครับ เอาละเริ่มที่น้องขมกันก่อนฮะน้องขมเบอร์หนึ่งนะฮะจิราพรภารศรีนะครับ ต้องเล่นให้ครบ6ท่า นี่คืออีเวนท์ที่3เล่นทุกท่านะฮะ ในคนคนเดียวนะครับจะได้1แต้ม สำหรับในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีเวนต์4ไทยเราก็ส่งแล้วก็ทางของเราส่งทั้งชายหญิงเลยนะฮะพรุ่งนี้อีเวนต์3อีเวนต์4แต่อีเวนต์3ผู้ชายเราไม่ส่งนะฮะเราส่งเฉพาะผู้หญิงอย่างเดียวครับ อ้าวเริ่มฮะตอนนี้ <coughs> ขออภัยทีเริ่มครับ ไปเรื่อยๆครับ เอาละได้แล้วครับเป็น162โอ้ต้อง replay เมื่อกี้นี้กรรมการเอาครับได้แต้มครับ ได้แต้มฮะ ได้แต้มฮะ ไปเรื่อยๆครับ เบอร์6นี่น้องไหมนะ เบอร์1นี่น้องขม และเบอร์2นี่น้องเกดฮะเกดเล่นให้ครบนะครับและส่งมาให้กับน้องตาลฮะน้องตาลครับนี่ฮะโอ้โหดูลีลานะการเดาะสักก่อนฮะแม่ไม่ธรรมดานะครับผม ถือแป๊บเดียวนี่ตีเข้าไป170แล้วฮะ ลืมกดสกอร์ต้องขออภัยด้วยนะครับ FC จ๋า โอ้1 นาทีนี่เราตีไปเยอะเหมือนกันนะฮะ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆจ้าทัพไทยจ๋า72 172 173ต้องตีให้ได้300เอาสิ ว่ากันไปโอ้รอบแรกทำได้160ถือว่าเยอะนะฮะ ถ้ารอบสองนี่ทำได้ดิ โอ้โหถือว่า เกินเป้าแล้วตอนนี้ แป๊บเดียว178 179โอ้โห ผมก็ลืมกดสกอร์ด้วยนะฮะแหม ไปเรื่อยครับน้องตานี่เบอร์3นะครับเยาวรักษ์ใจซื่อเบอร์4นี่น้องแพรวานะครับและเบอร์5ก็จะเป็นน้องแจมฮะ ต่อด้วยเบอร์6เป็นน้องใหม่นะ184แล้วตอนนี้โอ้โห แป๊บเดียวนี่โอ้ไปแล้วจ้ะไปแล้วจ้ะเอาตีให้ได้ก่อนครับ190ก่อน190ก่อนจ้า190ก่อนจ้า188 189ส่งต่อไปให้น้องใหม่ฮะน้องใหม่มา190แล้วจ้า190 191หนาวแล้วต่อมาที่น้องขมฮะ โอ้ทำได้ดีครับแหม น้องๆทั้ง6ท่านนะฮะ นี่ฮะแพรวาแล้ว น้องตาลนะเบอร์3เบอร์4ก็จะเป็นน้องแพรวา เท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้96ฮะ200ไว้ก่อนครับ197 198 199 200จ้า เอ้ยสุดๆไปเลยครับทัพไทยนะฮะแหมช่วงนี้เรามีอะไรก็ใส่เลยฮะ ยิงไปให้หมดใช่ไหมว่าลูกหลังเท้าลูกแปรลูกเข่าลูกตบอย่างเงี้ยตบให้รุนแรงไปเลยฮะ โดยเฉพาะลูกส้นฮะและลูกข้างเท้าด้านนอกนี่จัดไปเลยฮะ6ท่านะครับ น้องๆแหมตอนนี้สกอร์ มาอยู่ที่206แล้ว207แล้วครับ ไปเรื่อยๆครับจ้ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดนะจ้าพี่บอกขออย่าหยุดอย่างเดียว อย่าหยุดหายใจแค่นั้นแหละไปเรื่อยๆฮะ210ไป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  โอ้โหนี่เรา ฝึกฝนมาอย่างดีฮะ ในอีเวนต์นี้ โอ้โห เป็นผมผมก็เล่นไม่ได้ผมท่าเดียวผมก็ตายนะนี่ต้อง6ท่านะในคนเดียวนะฮะ โอ้โห ให้มันรู้ซะบ้างนี่ ไม่ว่าอีเวนต์กีฬาไหนประเภทไหนนี่ไทยนี่สามารถที่ทำได้หมดฮะแม่ ขอบอกฮะ มาเหอะไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทไหนนี่ ไทยเราดิจัดให้ฮะแม่ โอ้ขอบคุณนะครับที่ส่งกำลังใจมานะครับ FC ทุกท่านผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะต้องขออภัยด้วยนะครับแม่ ก็ส่งกำลังใจมาให้กับทัพนักกีฬานี่คือรอบแรกครับรอบแรกจะเป็นรอบการจัดลำดับนะครับตอนนี้เวลายังเหลืออีก5นาที35วินาทีครับสกอร์ของไทยทำได้อยู่ที่226คะแนน โอ้ น่าจะถึง300อ่ะดูแล้วดูทรงแล้วนะฮะ ไม่น่าจะยากครับ นี่ฮะ1 2 3 4 5 6 หนึ่งคนต้องเล่นให้ครบ6ท่านะครับถึงจะได้1แต้มนะฮะ32นะฮะโอ้แป๊บเดียว132 133 234 235อ้าวครับไม่ เบอร์3นี่ น้องตานะฮะ และที่เล่นเห็นนี่เบอร์5นี่จะเป็นน้องแจมนะครับและเบอร์6ก็จะเป็นน้องไหมนะ เหมือไหมจ๋าโอ้โหลีลาเป็นไงจ๊ะ ท่วงท่าการดอนนี่ไม่ธรรมดานะจ๊ะสาวไทยของเรา โอ้ เขานับคะแนนยังไงก็ในหนึ่งคนต้องเล่นให้ได้6ท่านะครับได้1แต้มนะครับก็6คนเนี่ยถ้าวนรอบแล้วจะได้6แต้มวนไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆจนครบนะฮะ ไม่รู้ว่า FC จะเข้าใจไหม <laughs> ก็อีเวนต์3เนี่ยก็คือเล่นทุกท่าใน1คนจะได้1แต้ม นะฮะ ทุกท่านี้หมด6ท่านะครับก็จะเป็นลูกหลังเท้าลูกแปรลูกเข่าลูกตบลูกส้นลูกข้างเท้าด้านนอก อันเนี้ย6ท่าเนี่ยใน1คนต้องเล่นให้ครบ จบใน1นะใน1คนเดียวนะครับแล้วส่งต่อให้กับเพื่อนไปนะจะได้1แต้มนะ ลืมกดสกอร์แล้วตอนนี้ไปเท่าไหร่จ้ะ โอ้ตอนนี้เผลอแป๊บเดียว256แล้วครับ ไปเรื่อยๆครับ258 259เฮ้ย เวลายังเหลืออีก3นาที17วินาทีนะจ๊ะขอบอก ไม่ธรรมดานะจ๊ะนี่ไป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 เรื่อยๆจ้ะไปเรื่อยๆจ้ะใจไอ้ดอกโคมเอาเลยครับ264แหมสกอร์มันอยู่ไกลนิดนึงฮะ ผมก็เพ่งเหลือเกินนะ267ครับ เอาครับยังเหลือครับเวลายังเหลืออีก2นาที51วินาทีครับ จะทำถึงแตะไปถึง300ได้หรือเปล่าต้องมาดูครับ270เอ้ย71นะครับ271ไปครับ272 273 274 200โอ้โหอันนี้ใหม่ฮะล้นใหม่ฮะต้องโยนใหม่ตั้งใหม่ครับและเล่นลูกในท่าต่อไปได้เลยครับ275 276 277 278 279 230เอาละ80ครับโทษที280สำหรับ เซปักก็จะเริ่มแข่งวันที่11นะจ๊ะ โอ้ อย่าหยุดฮะ น่าจะถึงได้นะเหลือเวลาอีก1นาที50วินาทีนะครับตอนนี้สกอร์ไทยทำอยู่ที่208 288ฮะ เอ้ยน่าจะแตะถึง300ได้นะ โอ้ย สุดๆจริงๆฮะแม่นี่คือรอบแรกครับ เราซ้อมมาแล้วครับ296โอ้ คิดว่าไม่ยากครับที่จะทำได้ถึงแตะไปถึง300ครับตอนนี้299ก็อีกแต้มเดียวครับ300กรี๊ดสิจ้า FC จ๋ากรี๊ดดังๆเลยจ้า FC จ๋า แม่300นะครับตอนนี้เวลายังเหลืออีก56วินาทีนะครับดูที่ว่าจะจบที่สกอร์เท่าไหร่ครับตอนนี้ในเซตที่2 302 303โอ้ตอนนี้กัมพูชายังอยู่ที่185นะฮะโอ้ ต้องติดเทอร์โบแล้วจ้ากัมพูชาจ๋า นับเป็นคน เห็นนะ ไม่ใช่ครับหนึ่งคนเนี่ยต้องเล่นทั้งหมด6ท่าจะได้1แต้มนะฮะดอก6ท่าเนี่ยได้1แต้มนะฮะ โอ้310โอ้312 313 314 315จะถึง320หรือเปล่าเวลายังเหลืออีก3วินาที2วินาทีโอ้ย ไปได้หรือเปล่าโอ้ย จบที่317วินาทีนะครับ ในการแข่งขันใน2เซตนะฮะรวมสกอร์แล้วดิ ไทยทำสกอร์ได้317คะแนนส่วนของเจ้าภาพครับทำสกอร์ได้192คะแนน ก็ดูแล้วนี่ไทยน่าจะอยู่อันดับที่1นะฮะ ถ้าเล่นแบบนี้นะ ก็เหลืออีกทีมหนึ่งที่จะแข่งขันนะฮะคู่ต่อไปก็จะเป็นเมียนมานะฮะ ก็รอผู้ตัดสินนะฮะขานสกอร์อย่างเป็นทางการนะครับตอนนี้สกอร์ของเราทำอยู่ที่317คะแนนนะครับ ในรอบแรกนะครับส่วนของกัมพูชาทำสกอร์ได้อยู่ที่192คะแนนครับ คุณสวงสุดาบอกน้องเก่งมากค่ะจ้าอย่าลืมนะช่วงบ่ายนะครับเป็นรอบชิงเหรียญทองนะครับ ในรอบแรกนี้สกอร์เราไม่เอามารวมนะฮะก็เป็นการจัดลำดับนะครับ ก็ เย้ โอ้ก็อย่างเป็นทางการครับไทยก็ทำสกอร์ได้317คะแนนนะฮะ ในรอบแรกนะครับนะฮะ ก็ตอนนี้ น่าจะอยู่อันดับที่1นะฮะและจัดแรงนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในรอบ2นะครับรอบชิงเหรียญทองนะครับผม วันนี้แอดมินต้องขอ จบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะแล้วมาเจอกันบ่าย 2นะจ๊ะเดี๋ยวต้องประหยัดเน็ตนิดนึงนะวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับแอดมินจ๋า บ๊ายบายปุยมุย